สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smart GC และ Samsung Galaxy ในวันนี้นะครับ เรานำตัวของ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม มาให้ชมกันนะครับ ว่าสเปคเจ้าตัว เอ ศูนย์ สาม เนี่ยจะดีแค่ไหนนะครับสำหรับน้องเล็กสเปคแรงนั่นเองนะครับก็เลยนะครับเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม นะครับก็จะมีกล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวของค่า f อยู่ที่ สองจุดสอง นั่นเองนะครับหน้าจอของเรานะครับเป็น Infinity V Display นั่นเองนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดของหน้าจอนะครับก็จะเป็นตัวของ เอช ดี พัน หรือว่า ที เอฟ ที แอล ซี ดี นั่นเองนะครับตัวของ ซี พี ยู นะครับการประมวลผลนะครับตัวนี้จะเป็น Unisoc นะครับ ที หกศูนย์หก นะครับแปดแกนนะครับมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์นั่นเอง ความจุของเรานะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีมาให้ สอง รุ่นนะครับก็จะมีความจุอยู่ที่ สามสิบสอง จิกและ หกสิบสี่ จิกนั่นเองนะครับแรมนะครับสามสำหรับความจุ สามสิบสอง แล้วก็แรมสี่สำหรับความจุ หกสิบสี่ เนาะตัวนี้นะครับสามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดหนึ่งเทราไบต์กันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็จะเป็นตัวของกล้องหลังนั่นเองนะครับ กล้องหลังก็จะมี สอง ตัวนะครับ ก็จะมีกล้องหลังอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวของกล้องวัดระยะนะครับอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนั่นเองเนาะ ส่วนตัวของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะ ความอึดความทนนะครับ ใช้งานได้ตลอดทั้งวันนั่นเองนะ ตัวของแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เรายังมีอยู่ให้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม นะครับ ตัวนี้ลำโพงอยู่ด้านล่างเนาะนะครับ สีทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ จะมีสีดำ สีบลู แล้วก็สีเลดนะครับ ดำน้ำเงินแดงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ผิวสัมผัสนะครับ ก็เรียกว่ากราติกให้ผิวสัมผัสที่พรีเมียมและความรู้สึกที่ทันสมัยนั่นเองนะครับ Samsung เราใส่ใจในเรื่องของความทันสมัยนั่นเองนะครับผม ความ อ่า เขาเรียกว่าขนาดของหน้าจอนะครับ จะอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ ก็จะมีความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ อ่า รูปแบบของหน้าจอจะเป็นตัวของ Infinity V Display นั่นเองนะครับ อ่า อ่า กล้องที่ยอดเยี่ยมนะครับ กล้องคู่โดดเด่นนะครับ ด้วย สี่สิบแปด ล้านบวก สอง ล้านพิกเซลนะครับ มี อ่า เขาเรียกว่ากล้องวัดระยะนะครับ ในการถ่าย Portrait Mode นะครับ แบบมืออาชีพกันเลยทีเดียว อ่า เขาเรียกว่ากล้องที่ยอดเยี่ยมนะครับ กล้องอเนกประสงค์นะครับ สองตัวช่วยให้คุณถ่ายภาพที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกโอกาสนะครับ กล้องหลังที่ สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็มีรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเอง ภาพคมชัดได้ความละเอียดด้วยกล้องระดับ โปรมือโปรกันเลยทีเดียวนะครับด้วยรูรับแสงกว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองจะช่วยให้เราถ่ายภาพได้คมชัดมากขึ้นนั่นเองครับผมแล้วกล้องหน้านะครับก็จะมีกล้องใช้กล้องหน้าครับ กล้องวัดระยะนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่สองล้านพิกเซลนะครับไว้ถ่าย Portrait Mode นั่นเองโฟกัสเฉพาะตัวแบบนะครับที่คุณต้องการเท่านั้นนะครับเช่นผู้คนนะครับสัตว์เลี้ยงหรืออาหารคุณที่ คุณจึงสามารถถ่ายภาพที่สวยงามด้วยเอฟเฟกต์เบลอหลังที่ปรับได้นั่นเองนะครับผม แบบหนึ่งนะ นะครับประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับเป็น ซี พี ยู Unisoc นะครับ ที่ หกศูนย์หก นั่นเอง แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม เอส ดี card ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาด้วยเรื่องของแบตเตอรี่นะครับอยู่ได้ทั้งตลอดทั้งวันนะครับตัวนี้ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็จะมีอ่าอะแดปเตอร์ เจ็ดจุดเจ็ดห้า วัตต์ที่อยู่ในกล่องนะครับตัวนี้รองรับสูงสุดถึง สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียว แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับเช้าจดกลางคืนกันเลยทีเดียว แล้วก็จะเป็นประสบการณ์ที่น่ารื่นรมพร้อมคุณสมบัติที่สะดวกนะครับด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง นะครับแผงด่วนสลับไปมาระหว่างแอปได้อย่างราบรื่นนั่นเองตรวจสอบข้อมูลที่หลากหลายได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวของ Night Mode นะครับลดอาการปวดตาในเวลากลางคืนใช้แบตเตอรี่น้อยลงนั่นเองช่วย save เรื่องของการ แบตเตอรี่หมดเร็วนะครับตัวนี้เปิด Night Mode ไว้เลยนะครับผม ส่วนการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้เขาให้ตัวของ Dolby Atmos มาด้วยนะครับเพื่อประสบการณ์เสียงรอบทิศทางสามมิติที่สมจริงโดยใช้งานร่วมกับบัตร Galaxy Buds นั่นเองตัวนี้นะครับรองรับการเชื่อมต่อของ Galaxy Buds Galaxy Watch หรือ Wearable ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีตัวของที่ชาร์จ เจ็ดจุดเจ็ดห้า วัตต์สาย ยู เอส บี Type C เข็มจิ้มซิมและคู่มือนั่นเอง อ่าจบไปแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง Smart GC และ Samsung Galaxy เอาไว้ด้วยนะครับผมยังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับจดแชร์ไปด้วยนะครับและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปกับ Samsung Galaxy และช่อง Smart GC ของเรานั่นเองวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ